ครับพี่ธีรชัยขออนุญาตถามนิดนึงแชร์ประสบการณ์เรื่องเอาข้าวออเลิฟไปให้ใครลองแล้วได้ผลยังไงบ้างให้ฟังนิดนึงครับ
ที่เห็นชัดก็คือทางประเทศจีนอ่ะ
ประเทศจีน
เออเป็นคุณแม่ของเอ่อบริษัทเจ้าของบริษัททัวร์
อืมครับ
เขาทานแล้วช่วงนี้เบาหวานน้ำตาลในเลือด
ครับ
เป็นปกติแล้ว
เป็นปกติแล้วอืม
ครับทุกวันนี้เขายังทานอยู่ทานอยู่เขารู้ตัวดีว่า
อืม
ข้าวตัวเนี้ยช่วยเขาได้เลยเขาทานต่อไป
ข้าวออเลิฟ อืมอ๋อคือพี่ส่งจากเมืองไทยแล้วก็ให้เขาหิ้ว
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่
ไปให้แม่เขาที่เมืองจีนเขาเล่าเอาให้พี่ฟังว่า
ใช่ก็นะใช่อืม ใช่
ค่าเบาหวานเขาเป็นปกติเลย
ใช่ใช่ลูกเขา
อ๋อฮะ
เล่าให้ผมฟังเอ่อดูอ่าสีหน้าของแม่เนี่ยรู้สึกว่าอ่าสาวขึ้น
อ๋อ อืม อ๋อครับครับทีนี้ นอกจากเคสนี้แล้วเนี่ยมีมีมีเคสประสบการณ์อื่นๆอีกสักเคสไหมครับพี่ที่ว่าพี่ประทับใจมากเลยกับข้าวนี้เพราะว่าพี่ก็เอาไปให้พี่เลิศเนาะพี่เลิศ
ที่เลิศตอนที่เราไปเจาะมันก็อยู่ประมาณร้อยแปดสิบกว่า
ร้อยแปดสิบค่าน้ำตาล
ร้อยแปดสิบกว่าค่าน้ำตาลแต่ว่าพอทานไปสักเอ่อประมาณสองอาทิตย์ไปเจาะอีกทีหนึ่งก็เหลือร้อยประมาณร้อยสี่สิบอ่ะ
ครับ ร้อยสี่สิบนะโอ้โหก็แสดงว่าพี่ก็เห็นผลมากขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยไปขยายกันทางใต้
อืมอืม ครับผมครับผมครับ
นะพี่นะ เอ่อถ้าพอใจข้าวเลิฟชูนิ้วโป้งให้ผมหน่อยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผม ครับ